สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮกันนะครับ
ครับผม
วันนี้เรามีสมาชิกกัน 5 คนใครบ้างครับส่งเสียงนะครับ ส่งเสียงนะครับผมหน่องครับ หันยองข้างหลังครับ ฮันยูครับ
อันนี้นางแบบ import จากเกาหลีครับ
นี่ครับคนนี้นางแบบ import จากเกาหลีนะครับ
ครับ ชื่อน้องหมูกระทะครับ
ทักทายเลยครับ
안녕하세요
ส่วนคนนี้มาจากอิตาลีนะฮะ
อายกล้องไหมคนนี้
อ้าว
ถ่ายกล้องแล้ววันนี้จะได้ถ่ายไหมเนี่ย
อายกล้องว่ะ เดี๋ยววันนี้ได้ถ่ายไหมเนี่ย ไปครับเราไปลงเรือกันดูสภาพเรือเรานะครับ เราถูกชาร์จมาครับเมื่อกี้ โง่ครับ เนี่ยนี่เรือครับ
ไปกลับ150ครับผม เออ 40นะเที่ยวเดียว
ใช่
ตั๋วเมื่อกี้
นี่ไง
ไม่ใช่ตั๋ว
หัวขาวขาวจ้ะ
อ๋อ
สีขาวอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย
แป๊บนึงนะโดนพี่เก็บตั๋วดุแป๊บนึง ดึงเลยครับพี่
เอาครึ่งนึงไปเหลือกลับนะคะ
ใส่เลยครับพี่ โอเคพี่ดุจังเลยพี่ไม่ยิ้มเลยอ่ะ คนไทยสมายหน่อย เฮ้อ พี่ไม่ยิ้มว่ะ สงสัยกูจะโดนตบวันเนี้ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่พัทยาซิตี้ครับนี่ครับพัทยาเห็นไหมครับพัทยา แต่คนนี้นางแบบชื่อหญิงครับที่อายที่อะไรครับขนาดเป็นนางแบบ นั่นไงหลบอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ยังไง ส่วนวันนี้ชื่อพี่เล็กครับ โอเค bye bye แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งตอนขึ้น บนเกาะนะครับ
บันไดมีสองอันครับ ขึ้นไม่ทันไปทางนู้น
โอ้ย พูดเลย โอเค bye bye